ครับสวัสดีพี่น้องปองปายไอ้ไส้สุภูสุคนครับ บ่าวโรจน์พาเลาะครับมื้อนี้ เก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วล่ะ ข้าที่เฮ็ดเวียกอยู่ เพิ่นพากันขึ้นมาหลายก็เลย ตะจอบ จอบเอาก้อนหมู่ครับ ฉันบ่ได้กิน <laughs> โอ้ยจะตัวเฒ่าแล้วเฮ็ดก็ได้ ปีนี้บ่ค่อยออกปานใดพี่น้อง คือซุปีนี้อู้ยแต่ละหมู่นี่ เป็นกระตาครับ วังแล้ง วังแล้งไฟไหม้ป่าครับ หม้องเดียวเดียวไหม้อยู่สามเทื่อ มีเชื้อเห็ดมันก็เลย ตาย มันก็เลย บ่ค่อยออกครับ เท่าเมื่อถึกฝน ฝนตกบ่เซาเป็นจักเทื่อ ดึงเอารถครับ นี่แหละพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกพุ่นนะ อุ้ยกันออกจังสีเด้เนาะ เรากำลังพอดีเลยครับกำลังแกงแซ่บๆกำลังหวานๆเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกน้ำกัน ฤดูกาลเห็ดปวกมาแล้วบัดนี้ ลกเอารถ กันออกจังสีนี้พี่น้อง ก็ไข่เนี่ยอยู่ มันก็ไปมองจุ่มละสามสี่ดอกสามสี่ดอก มาก็ต้องมาแต่เช้ามืดครับ เห็นบ่ท่านเพิ่น จิ๊บ โอ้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 กิ้ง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 โอ้ ดึงเอาหลด เดี๋ยวไว้ก็ให้มันเป็นเสือ ปีนี้บ่ค่อยได้เก็บพี่น้องเอ้ยกันคือว่าปีกายนี่มื้อหนึงได้อยู่ประมาณมื้อละ สองสาม ตาครับ เฉพาะเห็ดปวกนี่มื้อละ สองสาม ตา ปีนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้ป่าเสือเห็ดก็เลยบ่ค่อยออกดีปานใด เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เห็ดปวกเด้อนี่ พูนครับ ขาวๆอยู่พุ่นน่ะ นี่นะ พูนอยู่ไกลๆพุ่น มาเก็บกันเลยครับ ไม่โดนบ่ได้เริ่มแจ้งแล้ว กรีดยางก็บ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ดึงเอาหลุด โอ้ โอ้ยขาด นี่เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่าแล้วมองนี้ หักก็หลุดละ มีไผสิได้ขายเห็ดบ่มาเด้อ แต่สิบ่ได้กินเห็ดปวกน้ำเพิ่นปีนี้ เออ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันหาตั้งแต่มื้อวานพุ่นล่ะ ทำพาโหลดบ่ห่าวพี่นี่ รู้สึกว่า เห็ดปวกมันออกหน่อย ก็เลยบ่ค่อยได้สนใจบ่ได้ขึ้นเลาะมื้อวาน เลาะตั้งแต่พุ่นน่ะฝนเซาใหม่ๆพุ่นน่ะ ฝนเซามื้อแรกบ่โหลดเลาะอยู่บ่เห็นก็เลย บ่ห่าวซั่นเด้ มันหมู่บ้านเพิ่นพากันขึ้นอำเภอโลดก็เซยก็กรีดยาง อยู่นี่แหละอยู่ ตีนภูนี่แหละ ก็กรีดยางเซยบ่ได้สนใจ ไผมาก็คือจังบ่เห็นได้วะผู้ใหญ่ก็ได้เต็มที่ก็ แกงหนึงสิ บ่าวโลดก็เลยบ่ห่าว นี่ขึ้นมากรีดยางมื้อนี้พัด มีผู้มานอนเฝ้าเห็ดซั่นเด้อยู่เถียง บ่าวโลดก็เลยเอ้าลองเลาะเบิ่งก่อนนะซั่นเด้ ได้มีดน้อยครับ ถุงยางถุงหนึ่ง ก็เลยขึ้นมาซั่นเด้ ตาก็บ่ได้เอามาแต่ว่ามีดน้อยนี่บ่าวโลดพก ตลอดอยู่แล้วเนาะ โอ้ โอ้ยเนาะหัก อ้าวมองนี้มาแล้วมองไม่ครับบัดนี้ ครับยอดร่วมมื้อนี้ครับพี่น้องครับถุงหูหิวหนึ่ง เต็มครับ บ่มีแนวใส่ สงสัยต้องได้ลงไปเอากระตาครับ ยางเบารถก็กินบ่ทันแล้วอยู่ ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวโรจน์ครับ เพื่อสิได้ทำคลิปต่อๆไป ครับท้ายที่สุดแล้วก็ขออำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้องเฮาอยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ